สวัสดีทุกคนครับ ผมเจ SMART NETCOM นะครับ ทุกๆคนครับเคยสงสัยกันไหมว่า IP address เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ทำไมมันถึงสำคัญนักนะครับผมกับเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะรู้จักเจ้า IP address เนี่ย เราต้องพูดถึงเรื่องของ โปรโตคอลก่อนนะครับ
Okay.
โปรโตคอลเนี่ยมันคือข้อกำหนดสื่อสารนะครับ สื่อสารกลางระหว่างคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะครับนะเปรียบเทียบนะครับ เหมือนคน 2 คนนะครับ นะ อยู่คนละประเทศนะครับผมนะครับนะอีกคนนึงเป็นคนไทย อีกคนนึงเป็นคนจีนนะครับ คุยกันเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เลยมีภาษาสากลนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับ หลักการเดียวกันครับผมโปรโตคอลนะครับ โปรโตคอลก็นะครับทำให้คอมพิวเตอร์ 2 เครื่องนะครับ ติดต่อกันได้นะครับ นะฮะทีนี้ โปรโตคอลเนี่ยก็มีหลายชนิดเหลือเกินนะครับผมไม่ว่าจะเป็น HTTP นะครับ TCP/IP SMTP นะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง TCP/IP นะครับ หรือเจ้า IP address นั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึง IP address นะครับผม มีคอมอยู่ 2 เครื่องนะครับ นะครับ ผมให้มองอย่างนี้นะ อันนี้คือฝั่งคอมพิวเตอร์นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยคือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ให้เปรียบเหมือนว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีบ้านอยู่ 2 หลังนะครับนะ บ้านหลังแรกนะครับ เลขที่ 10นะทับ10นะครับ หลังที่2นะครับ บ้านเลขที่ 10ทับ11นะครับ ทีนี้ นะครับ บุรุษไปรษณีย์เนี่ยนะครับ บุรุษไปรษณีย์นะ ต้องการที่จะส่งจดหมายเนี่ย ไปบ้านเลขที่ 10/10นะครับ ถ้า บ้านหลังนี้นะครับเลขที่บ้าน 10/10นะครับไปรษณีย์ก็สามารถส่งจดหมายไปได้นะครับ ทีนี้ผมย้อนกลับไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีบ้านเลขที่ 10/10 2 หลังเนี่ย เป็นยังไงครับทีนี้ไปรษณีย์ก็โอ้โหงงแล้วจะส่งให้ทางไหนดีนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้นะครับ หลักการเดียวกันนะครับกับคอมพิวเตอร์นะครับ สมมุติว่า ไปรษณีย์นะครับคือเซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างนะเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต้องการจะส่งข้อมูลนะครับ ไปที่ 192.168.1.10 นะครับ นะ แต่ถ้าบังเอิญนะครับมีเลข IP เดียวกันนะครับอยู่นะครับเจ้าเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่รู้จะส่งข้อมูลให้ใครนะครับ ให้นึกถึงหลักการ ของบ้านนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับผมว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่นะครับมีเลข IP อะไรนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้เปิดหน้าต่าง Command Prompt ขึ้นมานะครับผมก็กดตรงนี้นะครับพิมพ์ cmd นะครับแล้วคลิกเข้า Command Prompt เป็นอะไรเนี่ย Command Prompt ได้เลยนะครับ คำสั่งที่เราใช้นะครับในการดูเลข IP ตัวเองนะครับ IP config นะครับพิมพ์ตามผมเลยนะครับปึ้งนี่โอ้โหเห็นไหม มันก็จะบอกแล้วนะครับผมว่า เลข IPv4 address ของเราเนี่ยเป็นเลขนี้นี่เองครับผม ทีนี้วิธีที่2นะครับวิธีที่2ในการดูง่ายๆนะครับ ทุกคนนะครับเห็นรูปแลนขวาล่างไหมครับนะอาจจะซ่อนอยู่ตรงนี้หรือโชว์อย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับให้เราทำการคลิกขวา Open Network and Sharing Center นะครับเปิดขึ้นมานะครับ แล้วมาดูตรงด้านนี้นะครับผม นี่ Access Type Connection นะครับเรากดเข้ามาเลยนะครับ แสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมาปุ๊บกดที่ Detail นะครับนี่ ขึ้นเหมือนกันนะครับเลข IPv4 นะครับ IPv4 Subnet Mask Default Gateway DNS นะครับนี่ ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนมันล่ะทำยังไง ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนมันนะครับก็มาที่ตัว property นะครับ property เสร็จปุ๊บให้เลือก IPv4 นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ property นะครับนี่เห็นไหมนะครับ ทีนี้ทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะมี checkbox นะครับ2ช่องมันคืออะไรกันบ้างนะครับ ช่องแรกเนี่ย นะครับมันเป็นการแจก IP อัตโนมัตินะครับจากช่องทางอะไรก็ตามเนี่ยแจก IP อัตโนมัตินะครับนะส่วนช่องที่2เนี่ยเป็นแบบ static นะครับคือเรา fix เองเลยนะครับเรา fix เองเลยว่าเราอยากได้ IP ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่า สำคัญคือต้องอยู่ในวงเดียวกันนะถ้าอยู่คนละวงก็ ส่งข้อมูลไม่ได้นะครับ นะ นี่นะครับนี่ผมติ๊กตัวแจก IP อัตโนมัติเห็นไหมมันก็ จะไม่ขึ้นช่อง IP ให้เรากรอกนะครับนะ ทีนี้ วิธีการ เช็คว่าเราเนี่ยอยู่ในเครือข่ายวงเดียวกันหรือยังนะครับ เข้าไปเลยนะครับที่ CMD เมื่อกี้ที่ผมบอกนะ นะครับ คำสั่ง ping นะครับเป็น ping แล้วก็ตามด้วย IP ที่เราต้องการจะทดสอบส่งข้อมูลไปนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้นี้ผม IP .1.55 นะครับ ผมต้องการทดสอบว่าผมเนี่ยอยู่ในวงเดียวกันกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือยังนะครับ ผมก็ ping ไปที่.1.2 นะครับ พอ enter ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นแล้วนะครับว่า ส่งข้อมูลไปเนี่ยใช้เวลาตอบกลับนี่อย่างนี้นะครับแสดงว่า เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ เรา search เลข IP นอกวงล่ะ วง 3 แล้วกันนะครับ enter ปึ้ง นี่ทีนี้ ก็จะใช้เวลานานแล้วนะครับ เพราะว่าหาไม่เจอนี่ request time out นะครับผมหาไม่เจอเพราะว่าเราอยู่คนละวงกันนะครับ เหมือนกับว่าไปรษณีย์เนี่ย ไปส่งจดหมายที่ หมู่บ้านหนึ่งนะครับผมแต่ว่า บ้านเลขที่ไม่ตรงอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังนะ รายการหน้าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือความรู้เกี่ยวกับอะไรนะครับผมถ้าอยากรู้อยากติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ